ดาวร้ายพงพัฒน์ลูกท่าเรือ เปลี่ยนกับดาวร้ายน้องชัด เป็นกษัตริย์แดงสิงห์ซึ่งเป็นพระสายกับเทพรังสรรค์ และติดตามไปด้วย ศิลปินฝ่ายหญิง น้องโซดาทิพยาดาและก็ น้องเทย่าอยู่ยั่งยืน ติดตามไปด้วยนางเอก จากมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพ ฉายานางเอกในตาสรี น้องปอยลูกท่าเรือ นางเอกหลานสาวของแม่ครูดวงแก้ว หลานสาวคุณตาดุลศักดิ์ ขวามือท่านผู้ชมก็ นางร้ายน้องฟางฟิวเจอร์แบน ติดตามไปด้วยน้องจุฑาเพชรเฉลยวงศ์ หรือว่า น้องเป็นลูกท่าเรือและก็คุณนุ่นพี่สาวพงพัฒน์ น้องแนนน้องจิ๊กเก็ตนะครับน้องตอง น้องแฟนน้องชมพู นี่ครับ พร้อมด้วย น้องเจ้าขานะครับ นี่ครับหลานสาวของมนต์เสกกับน้องสาวครับน้องเจ้าขาเดี๋ยววันพรุ่งนี้แล้ววันเกิด น้องเจ้าขานะครับฝากเป็นกำลังใจด้วยนะจ๊ะ
พ่อหมดสุข ทุกระทม ลูกแสงโศก ของพ่อ ลูกเฝ้า แต่รอ รอรอ รอเรือนหอ คืนคม
แม่พินทองต้องเป็นทุกข์เป็นห่วงแต่ลูกของเรา ต้องเป็นเจ้าสาวที่น่าสงสารแม่กลัววิมานจะลอง องจอมนาง ราณี มเหสี ฝ่ายซ้าย เป็นห่วงลูกนัก หนักพระทัยถึงไม่สดใส
ตัวโกงเปลี่ยนเหรอ
สุขสม ฉันองค์หญิ
นั่นน่ะตัวร้องร้องเพลงอ่ะเปลี่ยนเปลี่ยนอีจากไอ้คนนู้นมาเป็นไอ้นี่
ง ริษยา เป็นราชธิดา ต่างทอ
นั่นน่ะ
งฉัน
ตัวนั้นแหละตัวโกง
เป็นธิดา องค์ที่สอง ที่ชื่อว่าน้อง แสงส ม งามทะรูปทั้งพอง เหมือนแสงส่อง ลอยฟ้า ใครไม่มี วาสนา คงจะไม่กล้า หนาวนอง พอแสงสมเดินด้วยเขาบอกฉันสวยเป็นรองไม่มีใคร เหลียวมองไม่เหมือนน้องแสงสม เราแสงสมเขาสดใส ฉันเหมือนกอไผ่ ส้มสม
ใช่ไหม เรื่องใหญ่คนนู้นอะ
ธิดาสาวสูงสัก อยู่พระตำหนักฉันใด หญิงเจริญวัยไป ตามวัน ช่างสุขสันต์เหมาะสม ฉันแม่นมต้นห้อง เป็นบุญของวงประยูนเลี้ยงราชธิดา เกื้อหนุน มีวงประยูนเหมาะสม ไม่สร้างเรื่องทุกข์ ลุกลามจึงได้ รับความ ชื่นชม
อาพงษ์ครับ ไอ้หนูรับรางวัลด้วย
ถวายบังคมเพคะ
อาน้องเจ้าขาด้วย
เจริญสุขเถอะลูก
หนู ขอลานิดนึงครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณป้าแม่ตุนหัวนะคะ
ขอละ เอาชมพูรับรางวัลนี้ด้วยหนูมาข้างหน้านี่ไปข้างหน้าเดินไป อ้าวขอบคุณนะครับสวัสดีครับ ขอบคุณนะครับขอเวลานิดนึงนะครับรางวัลออนไลน์และรางวัลด้านหน้าเวทีด้วยนะครับมอบไปกับ ศิลปินไม่ว่าจะเป็นฝ่ายหญิงหรือฝ่ายชายในทีมงานนะครับ ขอเวลากันสักนิดหนึ่งนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับให้รางวัลไปด้วยคุยกับลิเกไปด้วยครับมีความสุขครับ ครับขอบคุณนะครับขอบคุณ ขอเวลากันนิดนึงครับ เวลาทำการแสดงยังมีกันอีกนานครับ ยังไงคืนนี้เราเล่นกันยันเลิกครับดูไปเรื่อยๆ
นี่เราทั้งหมดก็เดินทางมาไกลแล้ว เห็นที แม่คิดว่าเราควรที่จะพักเรือกันที่นี่ จะดีหรือเปล่าเพคะพระพี่นาง
พี่ว่าก็ดีเหมือนกันนะน้องหญิง พักที่นี่ก็ดีอยู่แล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยเดินทางต่อ ดีไหมคะเสด็จพี่
ลูกพ่อ วันนี้เนี่ยเป็นวันดี ครบกำหนดแต่งงานที่พ่อนั้นจะพาทุกคน ไปแต่งงานยังเมืองของเทพรังสรรค์ เพราะว่าพ่อได้ให้คำมั่นสัญญากันเอาไว้ ว่าครบยี่สิบปีใครมีลูกหญิงลูกชาย ก็จะให้มาแต่งงานกัน ตอนนี้เนี่ยมันครบยี่สิบปีแล้ว แต่ว่าเพื่อนพ่อเทพรังสรรค์ไม่เห็นว่าจะส่งกองขันหมากมา วันนี้พ่อเลยพาเจ้า ลงเรือไปทวงคำมั่นสัญญากับเพื่อนพ่อด้วยตัวเองเลยนะลูก
ขอบพระทัยมากเลยเบค่ะ
เจ้าพร้อมแล้วใช่ไหมลูกพ่อ
หม่อมฉันพร้อมแล้วเบค่ะ
ก็มีแต่เจ้าเท่านั้นลิศยา ทำหน้าทำตาให้มันดีๆหน่อยสิลูก นี่เจ้าไม่อยากมากับพ่อแล้วทำไมไม่บอก พ่อจะได้ให้เจ้าอยู่ที่วังไม่ต้องมา
ไม่ใช่ว่าหม่อมฉันไม่อยากจะมานะเพคะเสด็จพ่อ แต่หม่อมฉันเนี่ยยังมีเรื่องสงสัย หม่อมฉันเป็นถึงพระพี่นาง แต่ทำไมน้องหญิงถึงได้มีพระคู่มั่นก่อนหม่อมฉันล่ะเพคะ
ลูกพ่อ มันเป็นความต้องการของเพื่อนพ่อเทพรังสรรค์ เขามั่นหมายแสงโสมเอาไว้ตั้งแต่ยังอยู่ในท้อง ที่สำคัญคำมั่นสัญญาของสองเรา มีไว้ว่าจะต้องเอาลูกหญิงจากพระมเหสีฝ่ายขวาเท่านั้นถึงจะมีสิทธิ์ไปครอบไปแต่งงานกับลูกชายของเขา นี่ถ้าหากว่าพ่อนั้น ผิดคำมั่นสัญญาเอาเจ้าไปแทน ศึกสงครามระหว่างสองแผ่นดินจะต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นแล้ว ไม่ต้องรีบออกเหย้าออกเรือนไปไหน อยู่กับพ่อกับแม่ซะก่อน เข้าใจไหมลูก
เพคะ
วันนี้ก็มืดลงมากแล้ว พ่อเห็นทีว่าเดี๋ยวจะให้ทหารทอดสมอเรือพักผ่อนกันที่นี่ซะก่อนเลย
เพคะเสด็จพ่อ
เออเสด็จพ่อเพคะ ถ้าเกิดจะพักณตรงนี้ หม่อมฉันขอพระอนุญาตคุยกับน้องหญิงเป็นการส่วนตัวจะได้ไหมเพคะ
ได้สิลูก แต่เจ้าต้องสัญญากับพ่อ ว่าจะดูแลน้องหญิงของเจ้าเป็นอย่างดีได้ไหมลูก
ไม่ต้องเป็นห่วงนะเพคะเสด็จพ่อ
เสียฟังแม่นะลูกนะ ท้องทะเลยามค่ำคืนแบบเนี้ยมันอันตรายมากเลยนะลูก ยังไงแล้วเนี่ยดูแลน้องแสงโสมให้ดีนะลูกนะ
เพคะเสด็จแม่
แล้วก็เข้าพักกันเถอะน้อง
เพคะเจ้าพี่
ไม่ต้องเป็นกังวลพระทัยนะเบค่ะ
แสงโสม
เพคะ
ดูแลตัวเองด้วยนะลูกนะ
เพคะเสด็จแม่ แม่นางข้าหลวงหญิงฝากดูแลเสด็จพ่อเสด็จแม่ด้วยนะ แล้วหญิงจะตามไปนะจ๊ะ พระพี่นางเบค่ะมีเรื่องอะไรจะพูดกับหม่อมฉันเหรอเบคะ
โอ้ น้องหญิง พี่เนี่ย